สวัสดีครับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศนะครับที่หาดพัทยาตอนเช้าๆนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณ หาดหน้าโรงแรมดุสิตนะครับ ตึกที่เห็นไกลๆนั่นเป็นโรงแรมเคปดารานะครับผม บริเวณนี้ที่ผมอยู่ก็คือบริเวณ สันกั้นคลื่นนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นบริเวณหาดพัทยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนเป็นสันนะครับที่เขาทำมากั้นคลื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลาน ชายหาดนะครับติดโรงแรมดุสิตนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับเช้ามาบรรยากาศดีครับ นี่เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับด้านนู้นนะครับก็จะเป็น เขาพระตำหนักนะครับ ในทะเลก็มีกิจกรรมทางน้ำนะครับเริ่มมีกิจกรรมแล้วครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์นะครับ เรือพารามอเตอร์นะครับผม นี่ตรงนู้นนะครับที่เห็นไกลๆมีเรือโบราณมาจอดด้วยนะครับ เหมือนออกมาจากหนังเรื่องแจ็คสเปโร่เลยนะครับผมเรือลำนี้ ทัศนียภาพก็ ขมุกขมัวนิดนึงครับผม ฝนตกประมาณตี 5นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ไม่ใช่เมื่อคืนนี่เช้านี้ครับตกประมาณตี 5ก็หยุดไปประมาณสัก7 โมง 8 โมงครับฝนก็หยุดนะครับ บรรยากาศ บริเวณหาดใกล้ๆโรงแรมดุสิตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือประมงของชาวบ้านนะครับ จอดนะครับเป็นเรือ ส่วนมากก็จะเป็นออกไปตกปลานะครับ ตกหมึกตกปลาอะไรประมาณนี้ครับ เช้าๆบรรยากาศก็ดีครับ ได้บรรยากาศ ไปอีกแบบหนึ่งครับผม นี่เขามีเรือโบราณมาจอดนะครับ สร้างความแปลกตานะครับมีสีสันนะครับให้ชายหาดนะครับ เป็นเรือ คล้ายๆออกมาจากหนังโบราณนะครับหนังพวกหนังโจรสลัดหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรือลำนู้นนะครับ บรรยากาศเช้าๆก็เงียบสงบดีครับผม ก็มีคนออกมาทำกิจกรรมบนชายหาดบ้างนะครับแต่ยังไม่เยอะนะครับมีคนออกมาวิ่ง ออกกำลังกายเดินเล่นนะครับตรงบริเวณทางเท้าฟุตบาทนะครับ จุดนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดที่ตอนเย็นๆคนก็นิยมมาถ่ายรูปนะครับชมพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะพอสมควรนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าน้ำลดเราก็สามารถเดินจากตรงนี้ เลาะริมหาดไปได้เลยนะ เดินเลาะตรงนี้ไปนะผ่าน ตรงบริเวณหน้าโรงแรมดุสิตไปนะครับก็จะไป ถึงหน้าหาดโรงแรมเคปดารานะครับ ไป หาดลับนะครับนาเกลือ18แล้วก็ยาวไปจนถึงวงอมาตย์เลยนะครับ สามารถเดินจากจุดนี้ไปได้นะครับแต่ถ้า ช่วงน้ำขึ้นมันก็จะขึ้นมาถึงนี่เลย ซึ่งจะไม่สามารถ เดินไปได้นะครับ ถ้าวันไหนน้ำลดลงประมาณนี้นะครับหรือว่าลงกว่านี้ก็สามารถเดินจากนี้ยาวไปได้เลยตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับริมหาดนะครับ มีคาเฟ่นะครับ มีเตียงมีผ้าใบให้บริการเหมือนกันนะครับ ถือว่าบรรยากาศตรงนี้ก็ดีดีเหมือนกันครับเย็นๆก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ เข้าได้ตรงซอยนาเกลือ22นะครับสามารถขับรถตรงลงมาเลยก็จะมีบันไดลงมาที่หาดนะครับ สำหรับหาดนี้นะครับ เดินยาวไปผ่านหน้าโรงแรมเคปดาราเชื่อมต่อไปหาดลับไปถึงหาดวงอมาตย์ได้เลย สำหรับถ้าใครขยันเดินนะ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆครับตรงนู้นก็จะเป็นเรือโบราณนะครับด้านนู้น มาจอดนะครับ น่าจะ ไม่รู้ว่าใช้งานจริงหรือว่าเอามาจอดให้ นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับผม ถ้ามายืนถ่ายตรงจุดนี้ก็จะติดเรือโบราณไปด้วยนะครับตรง สันเขื่อนตรงนี้นะครับ ตอนเย็นๆก็คนก็มาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับผม มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะครับ ตรงนี้ก็มีผักบุ้งทะเลนะครับเป็นลานผักบุ้งทะเลเลยนะ ซ้ายมือตรงนี้ลานกว้างๆ ข้างโรงแรมดุสิตนะครับ มีเรือประมงเรือ ที่เข้าไว้ไป ตกปลาตกหมึกกันนะครับจอดตรงนี้ของชาวบ้านนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับเงียบสงบดีครับผม กิจกรรมในทะเลก็ตอนนี้ก็จะมีพวก พารามอเตอร์นะครับเรือลากล่มนะครับ น่าจะเป็นสำหรับกรุ๊ปทัวร์นะตอนนี้นะเช้าๆกรุ๊ปทัวร์ ลงนะครับผม ด้านนู้นก็ บรรยากาศ ไกลๆตรงนู้นนะครับเขาสทรนะครับตรงป้าย พัทยาซิตี้นะครับ พัทยาวิวพอยต์แหลมบาลีฮายฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็พัทยาใต้ครับ ไล่มาเรื่อยๆพัทยากลางครับผม แล้วก็มาพัทยาเหนือโซนนี้นะครับ สูงๆนั่นก็จะเป็นอมารี นะครับโรงแรมอมารีนะครับผมแล้วก็ Holiday Inn ครับติดกันแล้วก็ ตึกที่3ตรงนู้นนะครับก็จะเป็น มาร์คแลนด์นะครับเป็นคอนโดนะครับ ส่วนตรงนู้นนี่ปลายนิ้วผมก็จะเป็นNurse Point นะครับ เป็นคอนโดนะครับ ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็น ฮิลตัน เซ็นทรัลบีชนะครับ ตรงนู้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บริเวณหาดหน้าโรงแรมดุสิตนะครับ ก็ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ นี่มีต่างชาติมาว่ายน้ำนะครับ ตอนเช้าๆนะครับสำหรับฝรั่งเขาคงไม่หนาวนะแต่สำหรับคนไทยก็อากาศก็น่าจะหนาวนิดๆนึงนะครับ ถ้าลงน้ำนะครับ ครับผมลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ